มาดูมาดูมาดูเฮ้ยมาดูเซียนกูครับเซียนกูหลอยปลานาครับเจ้า
โอ้แป๊บเดียวครับโอ้ดูดิครับ
เบิ่งครับ
ลงแป๊บเดียวครับ
โอ้เบิ่งโหลดเซียนกูลอยปลา
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่หยาบคายผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่าหนึ่งร้อยปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่กินบุหรี่หรือดูดแอลกอฮอล์
This
ก็ก่อนที่จะไปเบิ่งคลิปเรานะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามอ่าเพจ มีดงามชาวม่วงหวานด้วยนะครับ หรือสั่งซื้อได้ที่เพจเลยนะครับ สามารถ inbox ได้ไปที่เพจหรือ Facebook SAMBA หรือ Facebook ภากรปลูกศิลป์ได้เลยครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปนะครับ ทุกคนราคาเริ่มต้นที่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม inbox ไปที่เพจเลยครับ ตอบเร็วทันใจแน่นอน มีดงามมีคุณภาพนะครับ มีดงามชาวม่วงหวานนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้กระเป๋า SAMBA Channel นะครับใบละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับ สามารถ inbox มาที่ Facebook SAMBA ได้เลยนะครับ หรือว่า inbox ไปที่เพจถามรายละเอียดเพจ SAMBA Channel ได้เลยนะครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปนะครับ
ก็สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผม SAMBA Channel ทุกคนเออ วันนี้เราก็เนี่ยครับเราก็จะพามาอ่าใส่เบ็ดปลาฉลามนะครับ หรือว่าใส่เบ็ดอีแค่นั่นนะครับทุกคนอันนี้เราเราปักขี้ไก่เดียวไปแล้วนะกล้องมันโฟกัสไหมกล้องโฟกัสบ่ เออเนี่ยบอกแล้วว่ากล้องใหม่ครับทุกคนผมซื้อกล้องใหม่มาแสนแปดโอ้โหโอ้โห ทุกคนเราก็จะเอาไปปักกันนะมีทั้งหมดสิบสองอันนะแต่เราจะใส่แค่สิบเอ็ดอันนะเพราะว่ากลัวมันจะเยอะไปเดี๋ยวเรากินปลาให้หมดนะทุกคนเนี่ยดูดิ ตากล้องครับเดินตามมาเลยครับตากล้องตากล้องมือสมัครเล่นครับมาเอาตรงนี้ก่อนนะครับตากล้องจะเดินมาด้วยเดี๋ยวตากล้องตกน้ำครับ เปลี่ยนเบ็ดเป็นเบ็ดอันใหญ่นะเป็นเบ็ดเป็นเบ็ดอันใหญ่ก่อนนะทุกคนอันนี้เราก็จะพามาหากินปลาที่เราอีกแล้วนะครับ ตามผู้เชี่ยวชาญแต่ผู้เชี่ยวชาญไม่มานำครับ บอกเลยว่าก่อนจะใส่นะก่อนจะใส่นะครับมันต้องมีเชื้อที่สามารถเรียกปลาได้นะก่อนจะใส่ต้องมีเชื้อที่เรียกปลาได้นะแบบนี้ ปลาขวาติดแน่นอนว่าแค่คนอย่ามาลอยเอานะครับทุกคน อย่าได้คนมาลอยหรอก เนี่ยหนึ่งอันใส่ไว้ตรงนี้แล้วนะ อันนี้คือเบ็ดนะครับเบ็ดเขมร อันนี้เขาเรียกว่าเบ็ดเขมรนะไม่ใช่เบ็ดฝรั่งนะ เบ็ดเขมรเห็นปะเบิ่งแต่ตะขวาเลย ตะขวากับตะขวาขี้เราเราไปปักอันต่อไปเลยทุกคนเอาตรงไหนวะ ไปไหนห้อง
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
แล้วแต่ครับ
ทุกคนครับเคยเห็นฮาแลนด์ไหมครับเวลามันวิ่ง ฮาแลนด์ กล้องตรงนี้ตรงนี้ตะกล้องนั่งลงครับตะกล้องนั่งลงเฮ้ยคือยู่มึง ที่อยากก่อนมาเอาเด้อ ระวังตกน้ำด้วยแหละ เออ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 มันคือมาหน่อย พวกปนีกันที่ไหนเด้อ ลงทุนครับนี่คือครับผมปักไปแล้วนะไม่ต้องดูหรอกมันอยู่ลึกเอาเมื่อกี้ปักไปแล้วสองอันนะอันนี้ที่สามแล้วก็ที่สี่ที่ห้าที่หกนะทุกคนมันจะกล้องมันลงมาตรงนี้เลยครับเนี่ยจะปักตรงนี้นะตรงนี้คือน่าจะมีอยู่มั้งนะ คิดว่านะ เยี่ยมตาครับปักก็บ่ได้ ย่านจะปลาดึงไปนี่แหละ
ตรงนี้ครับตรงนี้ใกล้กัน
นี่ครับต่อไปก็ตรงนี้เลย
นั่นละหกหก
โอ้โหเสียบไม่ได้ เรียบร้อยครับไปแล้วสี่อันนี่อันที่ห้าที่หกนะตามมาถ้ากล้องเดินมา ลงเลยครับทุกคนเฮ้ยคือยุ่งนี่อย่าดึงไปเด้อกินก็กินเยอะๆนะอ้าวกล้อง
ดูนะครับ
แล้วตะกล้องตรงนี้บ้างตรงตะกล้องเฮ้ยก็มันปักว่าได้ ที่ไหน
ปักไม่ได้ครับ
ลงนี่นี่ งาม บอกแล้ว ไอ้ก็ว่าอยู่มันก็เป็นโล่งๆวะ
โอ้เจอจริงครับ
โอ้โหนี่ครับทุกคนมีเซียนมาดักก่อนเรา แล้วทุกคนมีเบ็ดเซียนมีเบ็ดเซียนมาดักก่อนเรานะเอาเสียบไว้ขึ้นเอาเสียบไว้ที่เดิมแหละเอาเสียบไว้ที่เดิมแล้วเราก็ใส่ต่อครับทุกคนมาแล้วตรงนี้คนมาเอาวะ นี่เขาไม่เห็นเบ็ดเท่าไหร่เดี๋ยวไปเอาเบ็ดมาปักก่อน ขอไปเอาเบ็ดมาปักอีกก่อนนะเพราะว่าเมื่อกี้ปักไปแล้วหกอันนะเราก็เจอเบ็ดเซียนที่มาดักก่อนแล้วทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าเขากล้ามาปักก่อนผมได้ไงนะ โคตรคันขาเลยนะโคตรลงทุนเลยลงทุนขนาดนี้แม่งต้องหนึ่งแสนวิวนะครับถ้าไม่ถึงหนึ่งแสนวิวผมจะเลิกทำ YouTube แล้วนะคลิปนี้นะ บอกไปนะกูไปก่อนนะเราจะไปปักคนเดียวเลยเฟี้ยวๆคนเมื่อยโย่เมื่อยเนี่ยทายสิทายพูดเดี๋ยวโย่เมื่อยเราก็จะไปใส่ฝั่งนู้นนะเพราะว่าเมื่อกี้เราใส่ฝั่งนี้ไปแล้วนะหกอัน เบ็ดสิบเอ็ดอันมันก็จะไม่ได้อยู่สักสองตัวอยู่หรอวะถ้ากล้องสั่นก็ขออภัยนะครับกล้องไม่มีการสั่นนะทุกคนขอเวลาปักก่อนเป็นไงทำมือเดียวทำเองอ่ะเฟี้ยวปะทำเองทุกอย่างครับตัดเองตัดเองทำคลิปเองสมองโง่ๆคิดคอนเทนต์เองนะทุกคน โคตรเฟี้ยวกูบอกเลยมันหมานอันนี้เบ็ดที่เท่าไหร่แล้วนะเก้าแล้วนะ เก้าคัน เบ็ดทั้งหมดเก้าคันแล้วสองอันสิบเอ็ดคันมันต้องได้แล้วสักร้อยตัวนะคิดว่าเบ็ดอันนึงของผมนะมันน่าจะติดอยู่ร้อยตัวนะเพราะว่าระดับเซียนครับทุกคนรู้จักเซียนปะอย่าว่า เฮ้ยมาดูมาดูมาดูเฮ้ย มาดูเซียนกูครับเซียนกูหลอยปลานาครับเจ้า
เดียวครับทุกคน โอ้แป๊บเดียวครับโอ้ดูดิครับลงแป๊บเดียวครับ
โอ้เบิ่งโหลดเซียนกูหลอยปลาแล้วเจ้า
นะครับไซส์สวยเลย
เอ่อถ้าคุณผู้หญิงที่เป็นเจ้าของนามาดูคลิปนี้นะครับผมรู้ว่าผมมาหลอยปลานาคุณนะ เอ่อนะครับฝากถึงคุณคุณแป้งนะครับคุณแป้งผมรู้ไหมครับว่าผมมาหลอยปลาฝากถึงคุณแป้งนะที่มาดูคลิปนี้นะครับก็ผมได้มาหลอยปลานาคุณนะก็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 ขอโทษด้วยนะพอดีว่าพี่หมานเกิน ฝากถึงคุณแป้งนะครับฝากถึงเพื่อนแป้งนะที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็แบบมาหลอยปลานะครับอืมนั่นแหละพอดีว่าหมานเกินนะอืมต้องเข้าใจพี่นะพี่มันระดับเซียนนะเซียนลงเซียนหลังอะไรก็แล้วแต่นะสู้ผมไม่ได้นะครับบอกเลยผมมันสุด เป็นไงล่ะ เจอเสี้ยนขี่ลอยกูเอาลงสองวิเอ้ยมันหมานมันหมานเออเออคิดตรงคิดตรงคิดตรงเมื่อกี้คิดตรงเฮียหนดชิบหายละเมื่อกี้เสียงกูก็ลอยปลาอยู่ตรงนี้นะครับเป็นนาเพื่อนผู้หญิงผมนะก็ฝากถึงเจ้าของนานะครับว่ามึงลอยปลาหน้ากระโจเลยโอ้มันก็ขี้มึนนะครับฝากถึงเจ้าของนาด้วยแจ้งจับมาเลยว่าเป็นลอยปลาครับ นี่ครับทุกคน อันนี้ใส่กี่วินะจะได้ไม่ถึงสิบวิครับไม่เอาลงสิบวิอ่ะไม่เอาลงสิบวิครับโคตรหมานเลยเซียนกูเซียนขี้ลอยครับนี่ครับเขามีชื่อว่าเซียน เซียนขี้ลอยครับ นะครับทุกคนเราปักไว้ตรงนี้อีกนะจะปักไว้ตรงนี้อีกนะปักไว้ตรงนี้นะเนี่ยที่เสียมันน้อยนี่ไหมอย่างคนมาเห็นก่อนไหมเราจะปักไว้แล้วตอนเที่ยงครึ่งเราจะมาเอานะ
ปักแปะมิดมิดผลไหม
เว้ยโคตรสุดบอกเลยบอกว่าถ้าผมจะเอาจริงอะสระนี้หมดหมดนะครับหมดเออไม่อยากฝากถึงคุณแป้งนะครับถ้าถ้าคุณอยากให้ผมเหมาสระนี้นะหมดครับบอกเลยว่าหมด ไม่อยากชีโม้ ไอ้กระโมไปตั้งหลายแล้ว What the fuck โอ้ยเขาเรียกว่าเด็กเขมรนี่โคตรสุดเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาให้แป๊บนึงไอ้นี่ก่อนเออเดี๋ยวฝากถึงเจ้าของนาครับคุณแป้งถ้าชมคลิปนี้อยู่นะถ้าปลาสระคุณไม่มีก็ฝากให้ให้รู้ไว้นะครับว่าผมอร่อยนะครับ น่าจะปักตรงนี้ต่อนะเมื่อกี้เราปักตรงนี้แล้วนะ นะ ก็กูบอกแล้วว่ามันนอนหนึ่ง ว่าฝากบอกฝากบอกเซียนหลังหน่อยครับว่ารู้รู้รู้จักเซียนขี้ลอยไหมครับเนี่ยเมื่อกี้เซียนขี้ลอยครับตอนนี้ทีมงานเราก็มีผู้เชี่ยวชาญครับแล้วก็เซียนขี้ลอยครับเมื่อกี้ครับนี่อันสุดท้ายนะจมมน
Na ovuvue vuẹn vwẹ ẹnyẹtuẹn wẹn vwẹ ugbemu ugbem ọsa.
อันนี้หมานกูบอกเลยว่าอันนี้ติดฉลามครับบอกเลยว่าติดฉลามนะเนี่ยนี่ไม่อีแค่ก็ฉลาม ไม่ฉลามก็วานไม่วานก็งูทุย นะครับทุกคนก็ เจอกันนะตอนเอาเบ็ดนะทุกคนสามชั่วโมงเจอกัน
A few moments later.
ก็นะครับทุกคนเราก็จะมายามเบ็ดนะฮะว่ามันได้ปลาไหมนะแต่ดูจากสภาพแล้วมันน่าจะไม่ได้ปลาสักตัวเลยนะนี่เบ็ดที่หนึ่งเนี่ยน่าจะไม่ได้แล้วนะไม่ได้ไม่ได้ครับมันมาแล้วครับมันมาแล้ว ขาวๆนู่นมาแล้วครับโคตรแห้งอ่ะฝนบอกแห้งมึงเลยสองเนี่ยเบ็ดอันที่สองนี่ก็ไม่ได้นะสองอันไม่ได้แล้วนะอันที่สามไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้สี่ก็ไม่ได้นะครับสี่อันแล้วไม่ได้ครับ เราก็จะไปดูนะครับทุกคนว่าอีกเจ็ดอันของเรามันได้สักตัวไหมนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะได้ไหมนะตอนนี้ฝนไม่กล้าตกใส่ผมครับเพราะผมผมคือพระเจ้า เนี่ยเบ็ดอยู่นี่ก็ไม่ไม่ได้นะครับทุกคน เนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันนะมันเงียบเลย
มาละหยุดมา
ไอ้เหี้ยฝนฝนฝนมาครับทุกคน ตอนนี้ฝนไม่กล้าตกใส่ผมครับเพราะผมผมคือพระเจ้าผมคือพระเจ้าผมคือพระเจ้า ฝนมาฝนมาแล้วแล้ว ไปใส่ ฝนมาครับฝนมา ทุกคนฝนตกนะเดี๋ยวรอฝนหายก่อน
A few moments later.
ก็ฝนตกเราก็ไม่หวั่นนะครับทุกคนเพราะว่าเรามันเฟี้ยวนะเมื่อกี้เก็บไปแล้วสี่เบ็ดนะครับก็เออไม่ติดสักอันนะครับแล้วก็อยู่ตรงนี้นะสองอันแต่ตอนนี้ฝนตกนะครับโทรศัพท์เปียกไปแล้วเนี่ยนี่ก็ไม่ได้นะนี่ก็เงียบเลยนะเนี่ย เนี่ยเงียบเอาอันนี้หายว่ะเงียบเลยแปดอันหายไม่ได้สักตัวเบ็ดเก้าคันละ ตรงนี้เก้าคันเก้าคันไม่ได้แล้วครับเก้าคันแล้วตรงนี้คันที่สิบนี่นี่ครับเงียบเลยครับเบ็ดคันที่สิบเอ็ดเออเบ็ดคันที่สิบแล้วก็สิบเอ็ดอยู่นี่ครับ ถ่ายกลางฝนนะครับดูดิฝนตกใส่กูโคตรแรงเลยฝนตกมามาแข่งเหรอไม่ได้เด้อ
A few moments later.
ก็ครับทุกคนเรามายามเบ็ดช่วงจะค่ำนะครับดูตอนนี้หกโมงเย็นนะแล้วตอนแรกเราบอกว่าเราไม่ได้ปลาสักตัวใช่ไหมอันนี้เราก็แค่พูดที่เราที่เราไปนะครับดูดูเห็นปะเห็นปะ จมมน เฮ้ยปลาตัวที่หนึ่งมาแล้วนะดูก่อนว่ามันตายหรือยังแต่ขาวขนาดนี้มันน่าจะตายนะทุกคนเนี่ยเนี่ยเอ้ยเอาว่ะนี่ครับทุกคนเราได้ตัวหนึ่งแล้วนะจากที่ตอนแรกเราบอกว่าเราไม่ได้สักตัวนะเรามาดูรอบสามนะครับทุกคนเราก็ได้เป็นอย่างตัวเล็กอยู่นะแต่ก็ดีกว่าไม่ได้นะเจ็ดเบ็ดคันที่เจ็ดนะครับเราเหลืออีกสี่อันให้ลุ้นนะ อันนี้ปลาไม่กินนะทุกคนนะ ปลาไม่กินนะทุกคนครับสรุปเบ็ดสิบเอ็ดคันเราได้ปลาขอตัวนั้นตัวเดียวนะแต่ผมรู้แล้วว่าสระนี้มีปลานะทีหลังผมจะไม่ไปปักฝั่งนู้นแล้วผมจะมาปักฝั่งนี้แทนนะฝั่งนี้ ได้แค่ตัวเดียวนะก็ นั่นแหละ ก็ทุกคนครับเบ็ดสิบเอ็ดคันของเรานะได้ปลาตัวหนึ่งนะแล้วก็เบ็ดเขมรของเราที่ไปขโมยปลาของข้าเจ้ามานะครับไม่รู้ว่าจะโดนจับไหมนะได้ปลาสองตัวนะครับทุกคนก็เราได้ปลาไปต้มสามตัวนะครับก็อิ่มอยู่นะคิดว่าน่าจะอิ่มอยู่ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเนี่ยครับทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย มันลอยป่าหน้าเขาเจ้า มันคนมึนเบิ่งเลย ลอยป่าหน้าเขาเจ้า โอ้เบิ่งเบิ่งบักนี่ลอยป่าหน้าเขาเจ้า ลอยป่าหน้าเขาเจ้าโอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้พาด
นึกว่าวัดติดดินี่
โอ ตัวเบิ่งโดดเบิ่งโดดเบิ่งโดด โอ้ฝากถึงคุณแป้งนะครับเนี่ย ฝากถึงคุณแป้งนะถ้าปลาหมดสาก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ กูมาลอย